ผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่ในห้องทำงาน ไฟในบ้านสลัว เขาจ้องมองเปลวไฟจากเทียนที่ลุกไหว เขาคิดว่าการเผาเอกสารทุกอย่างจะทำให้เรื่องจบ แต่ทำไมเขายังรู้สึกว่าบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่ จู่ๆไฟเทียนดับลงเอง เขาค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดไฟ พอไฟติดขึ้น เงานั้นก็หายไป เช้าวันรุ่งขึ้น หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านมีถุงขยะสีดำใบใหญ่ วางอยู่หน้าบ้าน มีของเหลวสีดำซึมออกมาจากด้านใน
ของที่ถูกทิ้งมันไม่มีวันหายไปจริงๆหรอกนะ
ในคืนนั้น ผู้ใหญ่บ้านเริ่มนอนไม่หลับทุกครั้งที่เขาหลับตา เขาเห็นถุงขยะสีดำปรากฏขึ้นในความฝัน
แกคิดว่าแกจะซ่อนมันได้ตลอดไปหรือ
เขาสะดุ้งตื่น จ้องมองใบหน้าของตัวเอง แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาคือรอยยิ้มของป้าจัน ผู้ใหญ่บ้านทนไม่ไหว เขาตัดสินใจเดินไปที่บ้านของป้าจัน ข้างในไม่มีใครอยู่ แต่เขาเห็นโต๊ะไม้เก่าๆ กลางห้อง มีรูปถ่าย วางอยู่กับสิ่งที่เขาพยายามลืมมาตลอด
นี่มันเป็นไปไม่ได้
เสียงประตูไม้ดังขึ้น ป้าจันก้าวออกมาจากเงามืด เธอจ้องมาที่เขา
ฉันบอกแกแล้วว่าขยะบางอย่างไม่มีวันถูกฝังไปได้จริงๆ